ข้อนี้มันมีวิธีโกง เออ ถามว่ายังไม่ทันอ่านโจทย์เลยทำไมครูน้ำสอนวิธีโกง ข้อนี้เขาบอกว่านักเรียนกลุ่มหนึ่งช่วยกันปลูกต้นไม้ เด็กนักเรียนผู้ชายเนี่ย สี่คนปลูกคนละสี่ต้น อ่ะ ผู้ชายนะ สี่คนปลูกคนละสี่ต้น คิดง่ายๆ สี่คนสี่ต้นก็ไปกี่ต้นแล้ววะ สี่สี่ สิบหกต้น เออ แสดงว่าผู้ชายเนี่ยปลูกสิบหกต้น ผู้ชายรวมสิบหกต้นนะ อันนี้คิดแบบไม่สมการอ่ะ คือบางทีเรา ถ้าเขาต้องการแค่คำตอบวิ จริงๆแล้วน้ำไม่ซีเรียสนะ ถ้าเขาต้องการแค่คำตอบวิธีไหนก็ได้ ขอให้ได้คำตอบ แต่ไม่ใช่การลอกเพื่อน โอเคปะ แต่ไม่ใช่การลอกเพื่อน อีกอันนึง นักเรียนหญิงอีกจำนวนหนึ่ง ถ้าตามหลักการสมการก้อนนี้ต้องมาเป็น x ละ แต่เรายังนะ เราจะไม่คิดแบบสมการนะ นักเรียนหญิงจำนวนหนึ่ง ปลูกต้นไม้คนละสองต้น อ่ะ เรารู้ว่า เออ กี่คนไม่รู้อะ แต่รู้ว่าคนละสองต้นแน่ๆ ยังก่อนนะ อ่านคำถามก่อน ถ้านักเรียนกลุ่มนี้ปลูกต้นไม้รวมกัน ยี่สิบหก ต้น นั่นหมายความว่าผู้หญิงกับผู้ชายอ่ะปลูกด้วยกันเนี่ยนับรวมได้ ยี่สิบหก ต้น รวมกัน ยี่สิบหก ต้น นั่นหมายความว่าไง ผู้ชาย สิบหก แน่นอนว่าผู้หญิงก็ต้องเป็น ยี่สิบ ถูกป่ะ ผู้ชาย สิบหก ผู้หญิงก็ต้องรับผิดชอบไป สิบ เอ่อ เท่าไหร่อ่ะ ยี่สิบ อ่ะ พูด พูดมันเกินเริ่มลบเลขไม่ถูกแล้ว ยี่สิบหก ทั้งหมด ยี่สิบหก นะ ลบผู้ชายไป สิบหก เพราะฉะนั้นผู้หญิงรับผิดชอบต้นไม้ สิบ ต้น โอเคป่ะ ผู้หญิงรับผิดชอบต้นไม้ สิบ ต้น สิบ ต้นเนี่ย อย่าลืมนะ ปลูกคนละสองต้น เพราะฉะนั้นถามว่าใช้ผู้หญิงกี่คน ห้าคน เออ ใช้ผู้หญิงแค่ห้าคนค่ะ ใช้นักเรียนหญิง ห้าคนในการปลูกลูก แค่นั้นเอง เพราะเขาปลูกคนละเท่าไหร่ คนละสองต้น หลักการคือเอาจำนวนต้นหารด้วยสองได้ห้า จบ อันนี้คือไม่ต้องคิดแบบสมการค่ะ ไม่ต้องสมการเลย เอาแบบหลักการตามความเข้าใจเรานี่แหละ อยู่ในห้องสอบนะ ถ้าเขาเรียกว่าวิธีไหนที่ง่ายกับเราที่สุดเราทำวิธีนั้น ทำยังไงก็ได้ให้เร็วที่สุด ง่ายที่สุด ใช้สมองน้อยที่สุด แต่ไม่ใช้เลยไม่ได้ โอเคป่ะ ไม่ใช้สมองเลยไม่ได้ เขาเรียกว่ารู้จักคิด เออ อ่ะ เพื่อนบอก easy เพื่อนบอกโจทย์คุ้นมาก คุ้นแน่นอน เพราะมันคือข้อสอบ onet ปีเก่าๆ คราวนี้ถามว่าแล้วถ้ามันมีบางปีนะ มันถามโจทย์สมการ มันไม่ได้ถามว่ามีหญิงกี่คน แต่มันถามว่าข้อนี้สมการหน้าตาเป็นยังไง วิธีการเรามองว่านักเรียนหญิงคนนี้ นักเรียนหญิงกลุ่มนี้มี x คน เราจะตั้งสมการแล้วนะ ผู้ชายสมการใช่ไหม สมการ อ่ะ จำนวนต้นที่ผู้ชายปลูก จอนอต้น ชอแล้วกันนะ บวก ยอ ต้องได้ ยี่สิบหก ถูกไหม ผู้ชายสี่คนปลูกคนละสี่ต้น ใส่สมการเลย สี่คูณสี่ ปิดวงเล็บ ผู้หญิง x คน คนละสองต้น ปิดวงเล็บเลย x คูณสอง เท่ากับ ยี่สิบหก อันนี้แหละคือสมการจบแล้ว โอเคป่ะ จบแล้วแค่นี้เอง เพราะฉะนั้นถามว่าบางทีหนูจะไปเจอในช้อยอะ เขาอาจจะคูณเลขมา สี่ สี่ สิบหก x คูณสอง โดยปกติเขาจะชอบเขียนเป็น สอง x นี่คือคำตอบในกรณีที่เขาถามว่าสมการหน้าตาเป็นยังไง โอเคไหม แต่ถ้าแก้หา x ออกมาก็คือได้ห้าเหมือนกัน เพราะฉะนั้นกระบวนการไม่สนคำตอบถูกโอเค อ่ะ ข้อถัดไป